สวัสดีค่ะเด็กๆคะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ อ่าวันนี้เราก็ยังเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยชุมชนแสนสุขนะคะนะ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมที่เราทำร่วมกันในชุมชนนะคะเราต้องทำอะไรกันบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราทำร่วมกับ ชุมชนได้บ้างนะคะอ่าเด็กๆมาดูภาพกัน อ่านี่ค่ะ เห็นไหมชุมชนก็คือที่ที่คนหลายๆคนอยู่รวมกันนะคะ นะแล้วกิจกรรม ที่เราสามารถทำร่วมกับชุมชนได้ อ่าถ้าเขามีกิจกรรมปลูกต้นไม้เด็กๆก็สามารถไปร่วมได้นะคะนะเราสามารถทำร่วมกับเขาได้นะเป็นการ สร้างความสามัคคีในชุมชนของเรานะคะ อ่าแล้วเราทำอะไรได้อีกนะคะ ชุมชนของเรา บางครั้งอาจจะขอความร่วมมือในวันแม่ ร่วมกันปลูกปลา นะคะ ร่วมกัน ทำความสะอาดชุมชนนะคะอ่าใส่ปุ๋ยต้นไม้ นะคะเด็กๆก็สามารถทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนของเราได้นะคะถึงเราจะเป็นเด็กเราก็ทำได้มีกิจกรรมหลายอย่างที่เด็กๆสามารถทำร่วมกับชุมชนได้เป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชนของเรานะคะเป็นการ สร้างความรักนะคะในชุมชน นะคะพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนของเรานะคะวันนี้เราเรียนรู้แค่ การ ทำกิจกรรมในชุมชนนะคะเรามีส่วนร่วมเพราะเราอยู่ในชุมชนเราเป็นบุคคลที่ต้องอยู่ร่วมกันนะคะสำหรับวันนี้เราเรียนรู้แค่นี้นะคะพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนของเรานะคะดูแลสุขภาพนะคะไปไหนใส่แมสปิดปากนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะไม่ไปอยู่ในที่แออัดนะคะนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ